สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เริ่มต้นไตรมาสที่สองด้วยความสดใสนะคะ ส่งผ่านมาตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาสที่หนึ่งเลยนะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกยังคงเร่งตัวค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ได้รับปัจจัยหนุนจากเรื่องของการผ่านนโยบายการเงิน มาสู่นโยบายการคลังของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ที่คาดหวังกันอย่างมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ที่ล่าสุดนั้นก็ปลดล็อกความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการขึ้นภาษีด้วย ที่มันอาจจะไม่ได้มาเร็วอย่างที่คิดเอาไว้ค่ะ
อืม ค่ะ เขาบอกว่าประเด็นนี้แหละค่ะที่ทำให้ตลาดหุ้นวันนี้ปรับตัวดีขึ้น ตลาดหุ้นไทยเกือบจะได้ลุ้นละหนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ อา
จุดนะคะเดี๋ยวติดตามกันว่าในช่วงระยะเวลานี้เราจะได้เห็นด้วยหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันยังคงต้องติดตามการประชุม โอเปก พลัส กันด้วยค่ะ ลดเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันแน่นอนมีผลต่อในเรื่องของภาพรวมการลงทุนทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าตลาดหุ้นไทยที่มีหุ้นพลังงานเนี่ยอยู่สัดส่วนค่อนข้างเยอะวันนี้ก็เลยชะลอตัวนะคะ เพื่อที่จะรอประเด็นดังกล่าวด้วย ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะมีภาพของความสดใสหลากหลายประเทศมาฝากกันนะคะ รวมไปถึงเรื่องของแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่ล่าสุดนะคะถือว่าเป็นสปีชนะคะหรือว่าการพูดคุยถึงรายละเอียดที่ผลักดันทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสไล่กันมาเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตลาดหุ้นเอเชีย แล้วก็ส่งต่อไปยังตลาดหุ้นยุโรปนะคะ บรรยากาศดังกล่าวนั้นหลังจากที่นักลงทุนค่ะได้รับความเชื่อมั่นนะคะ เกี่ยวกับเม็ดเงินที่มีจำนวนมหาศาลไม่น้อยกว่าเม็ดเงินก่อนหน้านี้ที่จะเป็น American Rescue Plan นะคะ American Rescue Plan นะคะที่จะเข้าไปช่วยนะคะฟื้นให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ต่อมาก็ต้องไปลงทุนนะคะ หลังจากที่การบริโภคดีขึ้น การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องมา และอย่างที่นายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการะบุเอาไว้แล้วค่ะว่าเขาจะต้องก้าวเป็นผู้นำนะคะของโลกนี้ให้ได้อย่างแน่นอนภายใต้การดำเนินงานของเขานะคะ ดังนั้นสหรัฐอเมริกาค่ะเตรียมแผนการลงทุนนี้เนี่ยนะคะครอบคลุมถึงการใช้จ่ายในระยะเวลา แปด ปี ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์ และจะมีการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลสู่ระดับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้เป็นทุนในการใช้จ่ายโครงการดังกล่าวนะคะ โดยระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้แผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานจะช่วยให้สหรัฐมีระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งที่สุด ยืดหยุ่นที่สุด และมีนวัตกรรมมากที่สุดในโลก จะช่วยให้ประชาชนหลายล้านคนทำงานได้นะคะ มีค่าตอบแทนที่ดีขึ้น โดยผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสะพาน การต่อเติมถนน การขนส่งสาธารณะ ท่าเรือ ท่าอากาศยาน และการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า พร้อมกันนี้ค่ะจะเข้าไปดูแลชาวอเมริกันผู้สูงอายุและทุพพลภาพโดยการให้เงินโดยตรงถึงมือกลุ่มคนเหล่านี้ ปรับปรุงสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่ม การขยายการเข้าถึงบรอดแบนด์ การปรับปรุงระบบการจ่ายไฟฟ้า โครงสร้างการลงทุนต่างๆนะคะ ที่จะเข้าไปดูแลซ่อมแซมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย ควบคู่ไปกับเรื่องของแผนการพัฒนาปรับปรุงการศึกษาและโรงเรียนค่ะ และรวมไปถึงการผลิตงานวิจัยและพัฒนาการฝึกฝนอาชีพให้กับชาวอเมริกันนะคะ หลังจากนี้อีกสักประมาณ สอง สัปดาห์ข้างหน้านะคะ เขาจะมีการเปิดเผยแผนฟื้นฟูในส่วนที่สองด้วย ที่จะมีการปรับปรุงด้านการศึกษา และก็ขยายเรื่องของการดูแลค่าตอบแทน การลางาน ดูเรื่องของสวัสดิการต่างๆ การดูแลสุขภาพให้กับประชาชนชาวอเมริกันค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นแผนที่น่าจะเน้นในเรื่องของการสร้างงานกันด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้าอาจจะทำให้ในเรื่องของการถูกเลิกจ้างงานนั้นมีเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
พอทิศทางเศรษฐกิจดีการจ้างงานก็น่าจะเริ่มกลับมาก็จะเป็นผลบวกได้หลังวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สหรัฐฟื้นตัวขึ้นด้วยนะคะ ขณะเดียวกันที่ญี่ปุ่นต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะต้องเผชิญปัญหากับสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า กันอีกรอบหนึ่งค่ะ ที่โอซาก้านะคะเขามีการออกมาเปิดเผยยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะ วันนี้ปรับเพิ่มสูงขึ้นค่ะขณะเดียวกันยังมีความกังวลด้วยนะคะว่าอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเป็นระลอกที่สี่กันแล้ว โดยทางด้านของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะเตรียมประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่แถบตะวันตกของจังหวัดโอซาก้า โดยจะให้สถานประกอบการต่างๆ ต้องปิดให้บริการเร็วขึ้น พร้อมขอความร่วมมือให้กับประชาชนทำงานจากที่บ้านและงดกิจกรรมสังสรรค์ เช่นการร้องคาราโอเกะค่ะ เพื่อเป็นการสกัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในพื้นที่ดังกล่าวโดยผู้ว่าราชการจังหวัดโอซาก้านะคะ นายฮิโรฟุมิโยชิมุระ มีการออกมาเปิดเผยค่ะ การที่รัฐบาลญี่ปุ่นมีคำสั่งยกเลิกพิธีวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกในเขตสำคัญสำคัญของโอซาก้า เมื่อวานนี้นะคะ เขามีการออกแถลงข่าวด้วย เตือนถึงการแพร่ระบาดระลอกที่สี่ด้านรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจและหัวหน้าคณะทำงานด้านการรับมือโรคโควิด สิบเก้า ของญี่ปุ่น นายยาซึโทชิ นิชิมุระนะคะ ก็บอกว่าจะมีการบังคับใช้มาตรการควบคุมดังกล่าวในเขตจังหวัดโอซาก้า จังหวัดเฮียวโงะ แล้วก็จังหวัดมิยางิตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคมค่ะโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นจะร่วมหารือกับคณะทำงานนะคะ มีการพูดคุยกันเพื่อตัดสินใจเรื่องการประกาศบังคับใช้มาตรการดังกล่าวอีกครั้งอย่างเป็นทางการด้วยโดยช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะต้องบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่โอซาก้าปรับเพิ่มสูงขึ้นกว่ายอดผู้ติดเชื้อของกรุงโตเกียว ซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมากค่ะ ข้อมูลวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมมีการเปิดเผยว่าโอซาก้ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบ หกร้อย คนเลยนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่มีการติดเชื้อ ซึ่งต้องบอกว่าใกล้เคียงกับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หกร้อย ห้าสิบสี่ รายในเมื่อต้นเดือนมกราคมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเผชิญกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด ตอนนี้เริ่มมาอีกแล้ว ระลอกที่สี่
อืม
เขาก็เลยมีความกังวลกันว่า เอ๊ะ มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าผู้ติดเชื้อจะเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือเปล่าค่ะ
อ่านะคะ โอกาสในการที่จะเข้าถึงการรักษานะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถ้ามีผู้ติดเชื้อมาก โรงพยาบาลไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะทำให้อัตราการเสียชีวิตนั้นเพิ่มสูงขึ้น
อืมค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่ญี่ปุ่นนะคะ อย่างตุรกีเองวันนี้ก็มีการรายงานนะคะ ว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นกำลังทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็มีอีกหลากหลายประเทศละค่ะ ที่เขาเริ่มจะพ้นจากวิกฤตนี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ค่อนข้างดีอย่างทางด้านของออสเตรเลียนะคะล่าสุดค่ะมีการประกาศนะคะว่าจะคลายภาวะล็อกดาวน์ให้กับประชาชนได้มีการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ละค่ะ โดยล่าสุดนะคะออสเตรเลียนั้นได้มีการประกาศยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ในเมืองบริสเบนซึ่งเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่สุดลำดับสามของประเทศแล้วในวันนี้เพื่อต้อนรับวันหยุดช่วงเทศกาลอีสเตอร์ที่กำลังจะมาถึงก็คือในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยแหละนะคะหลังจากที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในประเทศ หนึ่ง รายที่รัฐควีนส์แลนด์ค่ะประเด็นดังกล่าวนี้ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นออสเตรเลียนั้นปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสนะคะถึงแม้ว่าจะมีการรายงานยอดค้าปลีกในเดือนกุมภาพันธ์ติดลบไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ระดับลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยทางด้านของนางแอนนาสตาเซียปาลาชุกมุขมนตรีรัฐควีนส์แลนด์เปิดเผยค่ะว่าการล็อกดาวน์ในเมืองบริสเบนเป็นเวลาสามวันนั้นจะสิ้นสุดในเที่ยงคืนวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นประชาชนเนี่ยยังต้องรักษาระยะห่างทางสังคมต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะนะคะแต่หวังว่าเทศกาลอีสเตอร์ปีนี้จะเป็นไปด้วยดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามเตือนเลยว่ารัฐควีนส์แลนด์เนี่ยยังไม่พ้นจุดอันตรายโดยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวในประเทศช่วงเทศกาลวันหยุดอีสเตอร์ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปิดเทอมที่จะตามมานะคะต่อจากนี้สำหรับออสเตรเลียเองนั้นนะคะไม่ได้มีแผนที่จะเปิดการเดินทางเฉพาะในประเทศเท่านั้นนะคะระหว่างเมืองตอนนี้ก็เตรียมแผนที่จะเปิดเส้นทางระหว่างนิวซีแลนด์ด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนิวซีแลนด์เขาขอเวลาก่อนหามาตรการคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ให้รัดกุมมากกว่านี้นะคะในขณะเดียวกันค่ะก็กำลังเตรียมแผนการหารือการใช้วัคซีนพาสปอร์ตร่วมกับทางด้านของสิงคโปร์ด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าใครที่ฉีดวัคซีนประเทศไหนฉีดวัคซีนแล้วแน่นอนก็จะได้โอกาสที่ดีกว่าประเทศอื่นๆกันด้วยนะคะคนในประเทศใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือว่าแม้แต่การเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกับเกาหลีใต้เขาก็บอกว่าหลังจากนี้เตรียมที่จะใช้พาสปอร์ตวัคซีนกันแล้ว
อืม
เพื่อที่จะได้ให้ประชาชนเกาหลีใต้นั้นเดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกค่ะ แต่ว่ามีวัคซีนพาสปอร์ตแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แน่นอนมันคงต้องติดตามสถานการณ์กันก่อนค่ะ เป้าหมายของเขาก็คือถ้ามีการฉีดครบแล้วนะคะ ประชาชนในเกาหลีใต้ สามารถเดินทางเข้าออกได้ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ในส่วนของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นอาจจะมีการเตรียมใช้พาสปอร์ตวัคซีนในเดือนนี้ด้วยค่ะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้นายชองเซคยุนมีการเปิดเผยค่ะ เกาหลีใต้จะนำพาสปอร์ตวัคซีนมาใช้ในเดือนเมษายนนี้ เพื่อรับรองสถานะการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของประชาชน ผ่านทางแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน หลังจากนั้นประชาชนที่ฉีดวัคซีนแล้วจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเขามีการระบุนะคะว่าตอนนี้รัฐบาลได้พัฒนาระบบนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนยืนยันได้ว่าการฉีดวัคซีนผ่านทางแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยได้เริ่มพัฒนาระบบดังกล่าวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ระบบนี้ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อป้องกันการปลอมแปลงและโจรกรรมข้อมูล ตลอดจนห้ามไม่ให้มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล โดยแอปพลิเคชันนี้จะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนเมษายน นอกจากนี้ค่ะมีการสั่งการให้กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนำระบบพาสปอร์ตวัคซีนของสากลมาเพื่อให้ประชาชนเกาหลีนะคะ มีการเดินทางเข้าออกประเทศอื่นๆได้สะดวกขึ้นในอนาคตด้วยโดยทางเกาหลีใต้นะคะเขาตั้งเป้าวัคซีนให้ประชาชน สิบสอง ล้านคน จาก ห้าสิบสอง ล้านคนได้ฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนนี้ และตั้งเป้าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
คล้ายๆนะคะกับของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะที่ทุกคนนะคะถ้าหากว่ามีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะก็สามารถที่จะจองสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนได้และก็จะเริ่มต้นการในเดือนมิถุนายนนะคะถือเป็นความปกติใหม่ละค่ะที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกนะปัจจุบันนี้ไปเรื่อยๆในอนาคตที่ทุกคนต้องมีแอปพลิเคชันแล้วก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเราได้ฉีดวัคซีนตัวนี้แล้วหรือยังนะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกธีมการลงทุนกันบ้างนะคะอย่างที่รายงานกันมาสม่ำเสมอแล้วค่ะว่าทางด้านของนายโจไบเดนนั้นเขามีแผนที่จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมของสหรัฐอเมริกาดีขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งลดภาวะโลกร้อนนะคะประเด็นต่างๆเหล่านี้ร่วมกับจีนเองด้วยเนี่ยนะคะจะส่งผลทำให้มีธีมการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ค่ะ
climate change อย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ตอนนี้เราอาจจะได้ยินคำว่า climate change บ่อยขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ในโลกของการลงทุนก็มีเช่นเดียวกันค่ะ คุณโจไบเดนบอกว่าเตรียมที่จะประชุมผู้นำกันด้วยหลากหลายประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ในเรื่องนี้นะคะ
อืม
มีหลากหลายประเทศให้การตอบรับค่ะ ขณะเดียวกันจีนก็บอกว่าจะเข้าไปดูในส่วนของ climate change ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
แน่นอนมันมีอิทธิพลต่อในเรื่องของการลงทุน แล้วทำไมถึงมาฮิตในช่วงนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีคำสัมภาษณ์พิเศษมาฝากด้วยค่ะ
เชิญค่ะ แถมเร็วๆนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผู้นำทั่วโลกเนี่ยเขาจะมาประชุมกันนะคะเป้าหมายของแต่ละประเทศมันจะช่วยผลักดันธีมการลงทุนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ อืม คือที่อันนี้ต้องเท้าความกลับไปเมื่อกี้ก่อนว่าทำไมมันถึงเอ่อเริ่มที่จะ
อ่าค่ะ ฮิต
ฮิตกันอีกรอบหนึ่งอ่าเพราะว่าหนึ่งคือย้อนกลับไป
อ่า <laughs> ค่ะ
สี่ ปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่เคย
อ๋อ แล้วเขาออกจากปารีสไง
ไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลยอ่าไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลย Paris Agreement ก็ออกด้วยนะครับแถมยังบอกว่าน้ำมันเป็นสิ่งที่ดี
<laughs> ค่ะ อืม อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
กลับมาผลิตกันใหญ่เลย
กลาย กลายเป็นว่าเอ่อเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยทุกคนลืมไปหมดเลยเออทั้งทั้งที่ตอนนั้นก็มีเทสลาแล้วนะมัน
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ในสหรัฐเองก็ใช้รถไฟฟ้ากันแล้วในจีนเองก็ใช้กันแล้วนะครับพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยมาแล้วคุณโจไบเดนบอกมาถึงปุ๊บได้ได้รับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยประกาศเลยกลับเข้า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
Paris Agreement
อ่า
นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเออสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะกลับมา
ค่ะ
กลับมาสู่เวทีโลกในเรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับแล้วก็จีนเองก็เหมือนกันก็กลับเข้ามานะครับในเรื่องของการออกนโยบายต่างๆที่มี
ค่ะ อืม
action plan ที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นว่าเออเขาจะทำอะไรเขาจะมี
ค่ะ ค่ะ
ในห้าปีข้างหน้าแผนห้าปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาทำก่อนหน้านั้นอีกห้าปีเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่าเขาทำได้จริง
ค่ะ อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าสองคนที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะที่สุดในโลกนะครับทั้งจีนทั้งอเมริกาเนี่ย
ค่ะ อา
นะครับ เริ่มที่จะโฟกัสเรื่องนี้แล้วนะครับในขณะที่จริงๆแล้วยุโรปเนี่ยเป็น
ค่ะ
first mover เลย
อา
จริงๆถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่ธีมนี้ดังๆเนี่ย
ค่ะ
ยุโรปเนี่ยไปก่อนหน้านั้นแล้วถ้าเกิดเราไปเที่ยวยุโรปเราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้มีกังหันลมเต็มไปหมดเลยเอ่อมี
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นจุดแลนด์มาร์กถ่ายรูป <chuckles>
โซล่า ใช่เป็นโซลาร์ฟาร์มเต็มไปหมดเลยนะครับในทะเลก็จะมีแบบพวกแบบทุ่นลอยน้ำเอาไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าพวกนี้มันปาในยุโรปแล้วแต่ว่ายุโรปเนี่ยไม่ใช่คนที่ปล่อยพวกนี้เยอะ
ค่ะ เออ ค่ะ อ๋อเขารักษาสิ่งแวดล้อมอย่างดีอืม
คนที่ปล่อยเยอะจริงๆใช่คนที่ปล่อยเยอะจริงๆคือจีนกับสหรัฐ
ค่ะ
ซึ่งพอสองเจ้านี้เนี่ยกระโดดเข้ามาเล่นธีมนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าอ๋อเดี๋ยวจะมีเม็ดเงินมหาศาลในการที่จะเข้ามาลงทุนนะครับยกตัวอย่างเลยล่าสุดเนี่ยที่เขาประกาศไปสองล้านล้านเหรียญในการที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับเออมันก็จะมี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
part บาง part เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นหรอกว่าเขาพูดถึงสิ่งแวดล้อมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปเจาะลึกจริงๆอย่างพวก infrastructure ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีบางส่วนเนี่ยที่เข้าไปลงทุนในจุดนั้นอย่างเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
สถานีจ่ายไฟ charging
อาค่ะ
สำหรับรถ อี วี car เนี่ยจะมีพวก
อืม
charging station เนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
ในสหรัฐนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะมีการลงทุนมากขึ้นหรือ
อืม ค่ะ
affordable house หรือว่าพวกบ้านที่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของได้เนี่ยเขาก็จะวางแผนในการออกแบบเพื่อให้มันเป็นบ้านที่อนุรักษ์พลังงานด้วยอนุรักษ์โลกด้วย
อืม อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันเม็ดเงินเนี่ยมันลงไปตรงนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วเราถ้าเราจะเจาะไปเนี่ยนะคะ หลายๆคนเริ่มเห็นภาพแล้ว พอยักษ์ใหญ่มาร่วมมือกัน และเขากำลังประสบปัญหาเหล่านั้นอย่างใหญ่หลวงนะคะแน่นอนว่าเงินเหล่านี้เนี่ยมันจะเริ่มมาและขนมาจากทุกทิศทุกทางนะคะ
ครับ
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามันมีธุรกิจอะไรบ้างคะ ที่เติบโตจากธีมนี้ แล้วก็ ถ้าเจาะลึกลงไปในจีนเพราะว่าเขาเพิ่งประกาศความสำเร็จในการสู้รบกับก๊าซเรือนกระจกจนโอโซนนี้ขึ้นมาสูงมากนะคะกลายเป็นอีกหนึ่งปัญหาอีกเลย
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามองไปในแค่จีนเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างคะ
ถ้ามองในแง่จีนนะครับหนึ่งคือจีนเนี่ยเราเห็น
อืม
การใช้รถยนต์การจะเปลี่ยนจากรถยนต์ที่ใช้พลังงานฟอสซิลนะครับใช้น้ำมันเนี่ยแหละมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขามี
อืม ค่ะ อา ค่ะ
roadmap ชัดเจนว่าเขาจะเปลี่ยนให้หมดเนี่ยเมื่อไหร่
อา ค่ะ
แล้วก็เขาก็กระตุ้นด้วยว่าภาครัฐเองก็ใช้รถพวกนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือจีนเนี่ยมีจุดแข็งอย่างหนึ่งคือรัฐบาล
ค่ะ อืม
รัฐบาลเนี่ย เเขาสร้างมาตรฐาน
ค่ะ
ไม่เหมือนกับทางสหรัฐที่แต่ละเจ้าเนี่ยสร้างมาตรฐานของตัวเองอย่างเช่นเทสลาเองก็สร้างมาตรฐานของตัวเองขึ้นมาว่าหัวปลั๊กเขาต้องเป็นแบบนี้นะจ่ายไฟเท่านี้นะในอีกขณะหนึ่งว่าอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยก็ทำอีกแบบหนึ่งเเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ
infrastructure มันจะค่อนข้างกระจัดกระจายแต่ในจีนเนี่ยจะเราจะเห็นว่าโมเดลต่างๆเนี่ยรัฐบาลเริ่มวางมาตรฐาน
ค่ะ อืม
ว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะ
อา
charging ต้องเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
แบบนี้มันทำให้ infrastructure เนี่ยมันพัฒนาได้เร็วกว่าพอพัฒนาได้เร็วปุ๊บเนี่ยการที่จะ
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปที่จะมา adopt หรือว่ามาใช้รถไอตัว อี วี เนี่ยก็จะง่ายขึ้นแล้ว
อา
เพราะว่าเขาไม่ต้องกังวลแล้วว่าขับไปกลางทางแล้วปุ๊บแล้ว
ค่ะ
แบตหมดทำไง
แล้วไฟจะหมดเออ
<laughs> แบตหมดทำไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย
ค่ะ
roadmap เองเนี่ยผมว่าของจีนเนี่ยค่อนข้างชัดในเรื่องของการเอ่อเรื่องของ
อืม
อี วี car เนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างชัดเจนมาก
อา
นะครับ แล้วก็ พวกก๊าซเรือนกระจกอะไรต่างๆเนี่ยจีนก็มีวางแผนไว้แล้วว่าจะเป็นตัวเขาเรียก
ค่ะ
carbon neutrality นะครับก็คือไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ภายในปี สองพันหกสิบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า roadmap ของจีนเนี่ยมันมีมันมีมาการที่จะ
ค่ะ
ถามว่าจีนทำได้จริงไหมนะครับถ้าไปยองลองมองย้อนดูว่า
อืม
target ในการที่จะทำเรื่องพวกนี้ในห้าปีที่แล้วในแผนห้าปีของเขาครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็บอกว่ามันก็ achievable หลายๆจุดเลยอย่าง
ค่ะ
solar farm เองอย่าง bio เอ่อ biofuel เองนะครับพวกเอ่อพวกพลังงานชีวภาพเองเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาก็สามารถทำได้ถึง
ค่ะ
target ที่เขาตั้งเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอีกจุดหนึ่งว่าถ้ารัฐบาลจีนอยากได้อะไรเนี่ยมันต้องได้แล้ว
อืม เออนอกเหนือจากรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่ะในจีนเองเนี่ยเขายังมีเรื่องของการลดอุตสาหกรรมหนักด้วยอันนี้มันก็ถือว่าเป็นโอกาสการลงทุนด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อต้องมองอย่างนี้ครับคือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นแค่จุดหนึ่งเท่านั้นเออแต่เราเวลาเราลงทุนเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนแค่รถรถเอ่อเจ้าที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวอย่าง
อืม อือฮึๆ อา ค่ะ
อย่างถ้าจีนก็จะเป็นพวกนีโอเสี่ยวเผิงพวกนี้นะครับหรือว่าเทสลาที่ไปตั้งโรงงานในนั้นเราไม่ได้มองแค่จุดนั้นเรามองถึงเอ่อ
อาค่ะ ค่ะ อา
value chain ของมันด้วยนะครับอย่างอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในรถ
อาค่ะ
อี วี ก็คือแบตเตอรี่อ่าพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีการผลิต
อืม ค่ะอืม
พอผลิตแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ไอตัวที่เรากำลังกังวลอยู่อย่างแบตเตอรี่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดขยะ
ค่ะ อา
เกิดขึ้นอ่า
ค่ะ
มันก็ต้องมีธุรกิจในการที่จะต่อยอดว่าเออเราจะเราจะกำจัดไอ้พวกนี้ยังไงอืมแล้วก็ที่เขาปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอุตสาหกรรมหนักเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะบำบัดมันยังไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของเออไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานอย่างเดียวมันมีเรื่องของทรัพยากรการจัดการทรัพยากร
อ้อ ค่ะ อืม
เอ่อไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่เป็นอากาศเป็นน้ำพวกนี้เนี่ยมันต้องมีการจัดการ
ค่ะ อา ค่ะ
เออพวกนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอย่างที่บอกไปว่า climate change เนี่ยมันเป็นธีมที่มันใหญ่มากกว้างมาก
อา ค่ะ
เออพอกองทุนออกมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเอ้ยกองทุนเนี่ยมันโฟกัสที่จุดไหน
อืมโอ้โฮ
อืม
คุยเรื่องนี้สนุกนะคะ แล้วก็มองเห็นภาพการเติบโตที่ชัดเจนได้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันยังมีอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่เขารอต่อยอดจากเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะและจีนเนี่ยถือว่าถูก เขาจะเรียกว่าอะไร ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างขยะหรือว่ามลพิษค่อนข้างสูง เพราะเขาพยายามจะเติบโตอุตสาหกรรม
ครับ ณปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ <laughs> ณปัจจุบันก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในการก่อมลพิษ
เออ ใช่ แต่ว่าเขาพยายามจะลบล้างสถานะนั้น
นะครับ
ด้วยการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นอุตสาหกรรมที่ใสสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ต้องบอกว่าเทรนด์ climate change กำลังมาแรงเลยนะคะการลงทุนในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนในช่วงนี้นะคะ อย่างล่าสุดทางด้านของกองทุนบัวหลวงก็บอกว่าตอนนี้มีการขยายโอกาสการลงทุน ที่จะเป็นกองทุนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนด้วยค่ะ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงหรือว่ากองทุนบัวหลวงนะคะ มีการเปิดเผยว่ากองทุนบัวหลวงได้แต่งตั้งผู้สนับสนุนการขาย หรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุนของกองทุนเปิดบัวหลวงยั่งยืน บัวหลวง Sustainable Investing Portfolio นะคะ หรือว่า บี เอส ไอ พี เพิ่มเติมอีกทั้งหมด สิบเอ็ด รายค่ะ เพื่อให้ผู้ลงทุนเพิ่มโอกาสการลงทุนระยะยาว ผ่านการลงทุนในธีมแห่งโลกอนาคตนะคะ สนับสนุนธุรกิจที่ดำเนินกิจการเพื่อความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม รวมทั้งนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด โดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ โดยกองทุนนี้นะคะจะเป็นกองทุนรวมหน่วยลงทุนที่ลงทุนผ่าน สอง กองทุนของ Pictet Asset Management ค่ะ ได้แก่กองทุน Pictet Global Environmental Opportunity นะคะ ซึ่งจะเน้นลงทุนในบริษัทที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างโครงสร้างพื้นฐาน การให้บริการที่มีส่วนช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากร เช่นในเรื่องของเทคโนโลยีจัดการปัญหาเรื่องน้ำ การใช้นวัตกรรมเพื่อปรับปรุงคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อม และกองทุน Pictet Clean Energy ค่ะ ที่เลือกลงทุนในบริษัทที่มีส่วนร่วม และได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงการผลิตพลังงานด้วยนะคะ เพื่อบรรลุเป้าหมายเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ รวมถึงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ไปมองโอกาสการลงทุนนะคะในธีมนี้กันต่อนะคะ แน่นอนว่ามันขยายหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะ
อืมค่ะ
ที่ตอบโจทย์ดังกล่าวเพื่อที่จะให้สิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้ ภาวะโลกร้อนดีขึ้นนะคะ ไปดูกันที่ประเทศจีนกันบ้างค่ะ ล่าสุดบลจ.ฟิลลิปนั้นก็มองเห็นโอกาสการลงทุนนี้เช่นเดียวกันนะคะจะลงทุนในธีมเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมในประเทศจีนค่ะ
อืม ค่ะ
โดยเป็นกองทุนใหม่ที่ใช้ชื่อว่ากองทุนเปิด Phillip China Green Energy and Environment หรือว่า พี ซี Green นะคะ เป็นกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนในกองทุนรวม อี ที เอฟ ต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น KraneShares เอ็ม เอส ซี ไอ China Environment อี ที เอฟ นะคะ โดยอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ China ไอ เอ็ม ไอ Environment สิบทับสี่สิบ Index นะคะ เป็นผู้ให้บริการดัชนีและการวิจัย อี เอส จี ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีสินทรัพย์อ้างอิงรวมกว่า หนึ่งร้อยแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดย KraneShares นั้นเป็น partner กับ ซี ไอ ซี ซี ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านการเงินของจีน ที่เชี่ยวชาญในด้านงานวิจัย โดยกองดังกล่าวนี้นะคะ จะเน้นลงทุนในตราสารทุนที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการรักษาสิ่งแวดล้อมในประเทศจีน ภายใต้ธีมการลงทุนหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางเลือก อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า การจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน การป้องกันมลพิษและอาคารสีเขียว รวมทั้ง value chain คือลงทุนทั้งธุรกิจหลักและธุรกิจที่สนับสนุนสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องเพื่อกระจายความเสี่ยงนะคะ โดยผลตอบแทนย้อนหลังในระยะเวลา หนึ่ง ปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบข้อมูลลงทุนณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สามารถที่จะลงทุนขั้นต่ำได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ เสนอขายครั้งแรก สิบหกถึงยี่สิบหก เมษายนนี้ค่ะ
อาจจะเป็นเทรนด์ที่กำลังมานะคะ ตอนนี้ใครๆก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
ดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสการสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเราในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และยิ่งมาแรงนะคะ เมื่อสหรัฐอเมริกานั้นประกาศโดดเข้ามานะคะ หลังจากที่ว่างเว้นไปสี่
อืม
ปีภายใต้การดำเนินงานของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ทีนี้เราจะมาติดตามนะคะ ข่าวสารแบบนี้ที่น่าสนใจได้นะคะ ในรายการของเราตั้งแต่ สี่ทุ่มจนถึง สี่ทุ่มครึ่งนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ